อ่า สวัสดี วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านไม้ริมคลอง เข้ามาทางวัดแม่นางปลื้มนะคะ ร้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในกัน ว่าบรรยากาศภายในเป็นยังไงบ้าง
มัม
พอดีวันนี้เอาน้องโอโซนมาด้วย ก็เลยมีน้องๆ ตัวอื่นสนใจ นี่นะคะ บรรยากาศ
เข้าที่
บ้านไม้ริมบ้านไม้ริมคลองนะคะ ก็มีสองชั้น มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง แต่ชั้นล่างก็บรรยากาศดีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะคะ
บนจะเป็นกาแฟ
อ๋อ ข้างบนก็จะเป็นกาแฟ มีคาเฟ่ข้างบน นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ
ใครคนปลูกเนี่ยไอ้ต้นไม้
ริมน้ำนะคะ แล้วก็เดินลงไปได้
แล้วก็ ตกแต่งไปด้วยเลย
จ้ะ ว่างๆ ใครมาเที่ยวแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาชิมกันนะคะ วันนี้ป้าปูพาตะลอน ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ บ๊ายบาย